สวัสดีค่ะนักเรียนที่น่ารักของครูเป้นะคะ และผู้ปกครองทุกท่านนะคะ ในวันนี้เรายังอยู่ในหน่วยการเรียนรู้ที่ห้านะคะวรรณยุกต์สนุกกับการผันอักษรนะคะ วันนี้ครูเป้จะให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดต่อในหน้าที่ สี่สิบเอ็ด และ สี่สิบสอง นะคะ ในหัวข้อที่ เจ็ด แล้วก็หัวข้อที่ แปด แล้วก็สรุปความเข้าใจนะคะ
ค่ะนักเรียนหัวข้อที่เจ็ดนะคะ ให้นักเรียนเลือกคำในวงเล็บเติมลงในช่องว่างให้ถูกต้องนะคะ ข้อที่เจ็ดมีด้วยกันทั้งหมดสี่ข้อนะคะ แต่ครูเป้จะยกตัวอย่างในหัวข้อที่สามนะคะ จะมีคำในวงเล็บนะคะ ก็มีคำว่าเตา มีคำว่าเต่า มีคำว่าเต๋านะคะ ส่วนในช่องว่างนะคะ ให้เราเอาคำที่อยู่ในวงเล็บนี้ไปเติมใส่ข้างบนนะคะ ยกตัวอย่างเช่นนะคะ เต๋ามองเห็น เห็นอะไรคะ เห็น เต่าคานมาข้าง ข้างอะไรเอ่ย ข้างเตาไฟนะคะ ก็ให้ตอบประมาณนี้นะคะ ส่วนในข้อที่สอง ข้อที่หนึ่ง และข้อที่สี่ ก็ให้นักเรียนทำเองนะคะ เหมือนที่ครูเป้ยกตัวอย่างนะคะ ทำให้คล้ายแบบนี้นะคะ
ค่ะ ในหัวข้อที่แปดนะคะ ให้นักเรียนเลือกคำในหน่วยการเรียนรู้นี้จำนวนห้าคำนะคะ มาคัดลายมือตัวบรรจงเต็มบรรทัดคำละสองครั้งนะคะ ก็มีด้วยกันทั้งหมดห้าข้อนะคะ ก็หาคำที่อยู่ในหน่วยการเรียนรู้ที่ห้านะคะ ครูเป้จะยกตัวอย่างในหัวข้อที่หนึ่งนะคะ อย่างเช่นคำว่าน้ำท่วม คำต่อไปก็จะเป็น น้ำท่วม นะคะ คัดคำละสองครั้งนะคะ
หน้า สี่สิบสอง นะคะ บันทึกสรุปความเข้าใจ การฝึกผันอักษรและเขียนสะกดคำที่มีรูปวรรณยุกต์ต่างๆ ทำให้ฉันสรุปความรู้ได้ว่า วรรณยุกต์นะคะ วรรณยุกต์ก็จะมีรูปวรรณยุกต์แล้วก็เสียงวรรณยุกต์ รูปวรรณยุกต์ มีกี่รูปได้แก่อะไรบ้างนะคะ แล้วก็เสียงวรรณยุกต์มีเสียงอะไรบ้างได้แก่อะไรนะคะ ส่วนการผันอักษรนะคะ ก็จะมีอักษรสูง อักษรกลาง อักษรต่ำนะคะ อักษรสูงผันได้ กี่เสียงและ อะไรตรงกัน อักษรกลางผันได้กี่เสียงและอะไรตรงกันนะคะ ส่วนอักษรต่ำนะคะ ผันได้กี่เสียงและ อะไรไม่ตรงกันนะคะ นี้ครูเป้จะยกตัวอย่างนะคะของอักษรสูงให้นักเรียนดูนะคะ ผันได้ สามเสียงนะคะ รูปและ อะไรตรงกัน เสียงตรงกันนะคะ ยกตัวอย่างนะคะของอักษรสูง ส่วนอักษรกลาง อักษรต่ำ รูปวรรณยุกต์ เสียงวรรณยุกต์นักเรียนทำเองนะคะ ส่วนในวันนี้นะคะหน่วยการเรียนรู้ที่ ห้า ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ